ทักษิณเองเนี่ยตาเขาลอย ใครทำให้เขาเจ็บเนี่ยเขาจะจำฝังใจจำแล้วก็จะเอาคืนเหมือนกับที่ผ่านมาเราเห็นว่าบ้านเมืองไทยเราเนี่ย ที่ว่าคนไหนและถ้าเกิดใครหมดคุณค่าเขาก็จะไม่มีน้ำใจ เห็นไหมเฉลิมอยู่บำรุงก็ดีหรือว่าตู่อะไรจตุพรก็ดีเห็นไหมที่หมดคุณค่าในการใช้เนี่ยเขาก็จะไม่สนใจละฮุนเซนเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอายุเขาอยู่เข้าเคราะห์ไง นะแล้วอายุเขาเดินอยู่ที่ตรงช่วง76 77เขาเดินที่คางถึงแม้เข้าเคราะห์ก็ยังไปได้ดี นะเพราะเขาเดินที่คางโงเ่เฮงจุดเดินอายุก็ยังดีอยู่ เป็นเด็กเข้าเคราะห์มักจะมีโอกาสตัดสินใจผิดพลาด หรือทำอะไรที่จะมีปัญหาตามมาในอนาคตได้ เหมือนเราตัดสินใจทำอะไรเวลาอยู่ในเคราะห์นี่มักจะพลาด แต่เหมือนตอนนี้เห็นไหมที่เขาตัดสินใจพลาดหลายๆเรื่องเห็นไหม ถ้าพูดถึงว่าฮุนเซนเนี่ยเขาเกิดวันที่ตามวันเดือนปีเกิดจริงนะ วันที่5สิงหา95เนี่ยถือว่าเป็นปีมะโรง แล้วก็เดือนมะแมวันมะแมถ้าตามวันเวลาที่ไม่ผิดนะ ก็ถือว่าเป็น ดื้อเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง เหมือนมังกรนะแล้วมังกรเกิดสิงหาถือว่าดีมังกรขนองน้ำเขาถึงได้ดูแลประเทศเข้ามาหลายสิบปี นะ เสร็จแล้วก็พื้นฐานดวงเกิดในช่วงนี้ถือว่าอุดมสมบูรณ์ดี นะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอายุเขาอยู่เข้าเคราะห์ไง นะแล้วอายุเขาเดินอยู่ที่ตรงช่วง76 77เขาเดินที่คางถึงแม้เข้าเคราะห์ก็ยังไปได้ดี นะเพราะเขาเดินที่คางโงเ่เฮงจุดเดินอายุก็ยังดีอยู่ เป็นเด็กเข้าเคราะห์มักจะมีโอกาสตัดสินใจผิดพลาด หรือทำอะไรที่จะมีปัญหาตามมาในอนาคตได้ เหมือนเราตัดสินใจทำอะไรเวลาอยู่ในเคราะห์นี่มักจะพลาด แต่เหมือนตอนนี้เห็นไหมที่เขาตัดสินใจพลาดหลายๆเรื่องเห็นไหม ที่เขาเรื่องของบ้านเมืองที่ตอนนี้วุ่นวายปั่นป่วนภายในที่ซึ่งจะส่งผลให้ข้างหน้าเขาแย่ก็ได้ และประกอบกับฮวงจุ้ยเนี่ยมันจะเปลี่ยนยุคในช่วง5 กุมภาพันธ์ 67 ปีที่ผ่านมา เห็นว่าช่วงหลังนี้เขาเริ่มปั่นป่วนวุ่นวาย ทั้งในครอบครัวเขาเองทั้งตัวเขาเองมันจะมีปัญหาสุขภาพด้วย สุขภาพเวลาเข้าเคราะห์เนี่ยอาจจะเกิดจาก โรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุ หรือถูกปองร้าย เนี่ยพวกนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดเหล่านี้เกิดขึ้น ที่ไม่ดี ภรรยาก็คือบุญราณีเนี่ยเขาเกิด15 ธันวาคม 97เนี่ยถือว่าเป็นปีมะเมีย นะ ถือว่าปีมะเมีย อายุก็อยู่ใน ปีนี้ก็ปีไม่ดี นะพอปีไม่ดี ฮุนเซนไม่ดี คุณมาเน็ตก็จะเริ่มเข้าเคราะห์ คราวนี้3คนนี้ต้องมีปัญหาแน่นอนแต่คนอื่นๆเราไม่รู้วันเดือนปีเกิดลูกๆเขาแต่ละคนที่ดูแลบางอย่างเขาอยู่ นะแต่เรามาดูเหมือนกับฮุนมาเน็ตเนี่ย ฮุนมาเน็ตเนี่ยตอนนี้อายุเขาอยู่ใน48ขึ้น49 48เดินอยู่ตรงปลายจมูก49 50เดินที่ปีกจมูก ฉันดูตรงโหงวเฮ้งเนี่ยถ้าพูดถึงว่า จมูกเขากลางๆไม่ได้ใหญ่หรือไม่ได้เล็กเกินไป นะ ที่ในจุดเดินอายุอาจจะไม่ค่อยได้โดดเด่นมากอายุเข้าเคราะห์แล้วก็ปีมะเสงปีหน้าเจอปีมะเมียมะเมียกับมะเสงไม่ดีฉันปีหน้านี้ตั้งแต่กรกฎาไปนี้โอ้มันได้เจอเรื่องหนักๆขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วปีหน้าหนักมากๆก็ไม่รู้ว่าถ้ามีการเลือกตั้งมีอะไรอาจจะมีปัญหาขึ้นมาหรือเปล่า เพราะว่าดวงเขาอยู่ในเคราะห์ฮุนเซนอยู่ในเคราะห์มันก็เกี่ยวโยงกัน สันทกรณีในเมืองไทยเราหลายๆคนมาวิเคราะห์ว่าทำไมอยู่ดีๆ ฮุนเซนฮุนมาเน็ตถึงได้มามีปัญหากับชายแดนมาหาเรื่องขึ้นมาให้มีการรบกันเหมือนกับให้เขา เป็นการตกลงอาจจะระหว่างฮุนเซนกับทางด้านทักษิณก็ได้หรืออุ๊งอิ๊งก็ได้ที่ว่า เขาเหมือนกับเรื่องปัญหาชายแดน แล้วก็มาอะไรอ่ะมากระทบกระทั่งแล้วเมืองไทยเราก็ถอยถอยปล่อยก็ทำฝ่ายเดียว อาจจะตกลงกันพอเสร็จทหารไม่ยอมดิพอไม่ยอมโต้กลับปั๊บมันก็หงายหลังแรงก็กลายมาเป็นปัญหา ตอนแรกถอยถอยมาให้ลูกเขาเป็นวีรบุรุษเห็นไหมขึ้นมาเมืองไทยไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าตอบโต้ อาจจะเป็นเรื่องเกมการเมืองที่เขาจะเลือกตั้งในอนาคตก็ได้ที่เราวิเคราะห์กันเป็นอย่างนั้นแต่สุดท้ายพออยู่ในเคราะห์ทั้งพ่อทั้งลูกสิ่งที่คิดเอาไว้มันอาจจะไม่ได้ดังที่คิด และโบราณีก็อยู่ในเคราะห์ด้วย ชั้นสามพ่อแม่ลูกมีปัญหา พอมีปัญหาดวงอยู่ในเคราะห์มันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเลือกตั้ง เรื่องการบริหารประเทศของเขาในอนาคตได้ก็ถ้ามาพูดถึงว่าดาวเคราะห์อยู่ในเคราะห์มันก็ทุกด้านแหละ การทำอะไรที่เสี่ยงอย่าไปเสี่ยงหรือการที่จะ การบริหารงานการสั่งการก็อาจจะเกิดการผิดพลาดในการตัดสินใจส่งผลให้เป็นผลลบกับตัวเขาเอง นะซึ่งพออาจจะตัดสินใจตอนนี้แหละแล้วผลนี้ก็จะแทกกลับไปที่ตัวเขาไปที่ประชาชนเขาซึ่งก็ส่งผลถึงกระแสการตอบรับเขาจะน้อยลงหรือมีปัญหา คือถ้าบ้านใหญ่เกินไปใหญ่มหาศาลเนี่ยมันต้องคนอยู่เยอะถ้าอยู่น้อยๆก็ไม่ดีเหมือนกับค่าอิ่ม อิ่มคือเย็นเยื่อเกินไปก็ไม่ดี นะซึ่งบ้านเขาเหมือนกับใหญ่โตเกินไป นะซึ่งถือว่าไม่ดีแล้วก็อย่างหนึ่งคือเราก็ไม่รู้ทิศทางฮวงจุ้ยเขาเป็นยังไงฮวงจุ้ยมันเปลี่ยนยุคทุกๆ20 ปี ฉะนั้นบางบ้านเนี่ยมันบ้านเขาที่อยู่เนี่ยอาจจะมาอยู่ในยุคหลังยุค20 ปีที่ผ่านมาซึ่งอาจจะดีก็ได้เลยส่งผลให้เขารุ่งเรืองในหลายๆเรื่องแต่ตอนนี้มันกำลังเปลี่ยนยุคมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว พอเปลี่ยนยุคบ้านเขาอาจจะไม่ดีละเห็นไหมตอนนี้เขาหลายๆอย่างเริ่มปั่นป่วนเริ่มไม่ดีไม่ว่าเรื่องธุรกิจเรื่องการเงินเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่เขาเริ่มมีปัญหาจากนานาชาติจาก อะไรที่เขาทำอ่ะมันเริ่มโผล่มาให้เห็น แต่นาชาติก็ไม่ยอมรับมากขึ้น ส่งผลให้เขาจะไม่ดี นะซึ่งตรงนี้เราเห็นว่าปีนี้เนี่ย ก็เป็นปีกลางๆปีหน้าปีไม่เกื้อหนุนเขา นะ แล้วก็อายุอยู่ตอนนี้อยู่ใน73ก็คือ เขาเข้าเคราะห์พอเข้าเคราะห์ยิ่งเดือนนี้เดือน เมษาไม่ดีเดือนกรกฎานี้ก็ไม่ดี นะเดือนที่ผ่านมาก็ไม่เกื้อหนุน ถึงได้เข้ามามีเรื่องกับเมืองไทยเราแล้วดวงชะตาของเขากับทักษิณก็ปีไม่ได้เกื้อหนุนกัน ก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดปัญหาขึ้นมาได้ ทักษิณเองเนี่ยตาเขาลอย ใครทำให้เขาเจ็บเนี่ยเขาจะจำฝังใจจำแล้วก็อาจจะเอาคืนเหมือนกับที่ผ่านมาเราเห็นในบ้านเมืองไทยเราเนี่ย ที่ว่าคนไหนและถ้าเกิดใครหมดคุณค่าเขาก็จะไม่มีน้ำใจ เห็นไหมเฉลิมอยู่บำรุงก็ดีหรือว่าตู่อะไรจตุพรก็ดีเห็นไหมที่หมดคุณค่าในการใช้เนี่ยเขาก็จะไม่สนใจละ นะก็เหมือนกัน ซึ่ง ฮุนเซนกับทักษิณเนี่ย ถ้าเกิดทำอะไรเขาเจ็บเนี่ยเขาจะฝังใจจำแล้วมีโอกาสเอาคืน ฉะนั้นฮุนเซนเนี่ยทักษิณก็ต้องมีปัญหาต่อไปในอนาคตแน่นอนก็ยังไม่จบแล้วเพราะ ไม่จบแน่นอนเพราะอุตสาห์เขามีปัญหานี่เพราะฮุนเซนเนี่ย ที่ปล่อยคลิปออกมานั่นแหละ มาแล้วยังมีหลายเรื่องเพียงแต่ว่า บางอย่างมีอยู่ในมือเขาหรือเคยทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเขาเก็บกำความลับไว้หรือเปล่าไม่รู้ที่มีข่าวออกมาเนี่ยทำให้เขาไม่กล้าที่จะไป อะไรต่ออะไรก่อนในช่วงนี้ แล้วเราต้องมานั่งมองว่า ผู้ที่มาแข่งขันนี่เป็นยังไง โงเ่เฮงดีไม่ดี ดวงสู้ได้ไม่ได้มันต้องดูในแง่นั้นด้วยนะ พูดถึงดวงเขาคนเดียวเนี่ยว่าดวงเข้าเคราะห์แต่อีกคนอาจจะเข้าเคราะห์ด้วย แต่โงเ่เฮงท่านี้ดีกว่าก็อาจจะแต่ต้องเจอปัญหาแต่อาจจะได้ไปได้ก็ได้อีกฝ่ายนึงอาจจะไม่ได้ก็ได้แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งโงเ่เฮงดีดวงดีเขาก็อาจจะเสร็จเหมือนกัน มันต้องมาวิเคราะห์เวลาแข่งขันก็ต้องมองดูคู่แข่งด้วย เวลาอาจารย์วิเคราะห์ตรงนี้ก็ต้องมองคู่แข่งแคนดิเดตใครจะขึ้นมา เหมือนรัฐบาลเนี่ยถ้าเขาเอาชัยเกษมขึ้นมาเนี่ย ชัยเกษมสุขภาพแย่เนี่ย อาจารย์เคยพูดเรื่องนี้นะว่าแย่เขาก็เอาเป็นขึ้นมาเป็นตัวชูโรง มาเป็นนายกแต่ว่าจริงบริหารงานไม่ได้ก็เอารองนายกตั้งรองนายกดูแลฝ่ายนี้ฝ่ายนี้ฝ่ายตัวเองก็นั่งโต๊ะเฉยๆไม่ต้องไปยุ่งก็ได้ เหมือนองค์อิงตอนนี้ทำอะไรอ่ะก็ไม่ได้ทำอะไรที่ผ่านมาก็เอาคนอื่นทำงานแทน เห็นไหมมันก็อยู่ในทำนองเดียวกันตรงนั้นเองอาจจะต้องเอาชัยเกษมขึ้นมาก็ได้แต่อยู่ที่เขาจะยอมให้ control อย่างนั้นหรือเปล่า อยู่ที่ตัวเจ้าตัวเขาเองว่าถ้าเกิดได้ control อย่างเงี้ยอนาคตที่ชื่อเสียงที่มีมาอาจจะต้องมาเสียตอนนี้ก็ได้ อยู่ที่เจ้าตัวตัดสินใจด้วยว่ายอมไม่ยอม เราจะเห็นว่าตอนนี้ปัจจุบันโลกโซเชียลมันแรง ฉันอย่าไป ฟังหรืออย่าไปตามพวกนี้เลยมากไปมองความเป็นจริง เห็นที่ผ่านมาเรื่องของพรรคบางพรรคเนี่ยที่ขึ้นมาในพวกสื่อโซเชียล ให้ขึ้นมาแต่พอขึ้นมาจริงเราดูการทำงานของพรรคเหล่านั้น ว่าเขาทำงานเนี่ยเขาทำจริงจังหรือเปล่ากับตามที่พูดกันอาจจะมีบางคนโดดเด่นแต่ภาพรวมส่วนใหญ่ในพรรคไม่ทำอะไรเลยก็มีหรือไม่รู้เรื่องหรือเอาฐานะที่ได้ขึ้นมาตรงนั้นไปแสดง ทำในสิ่งที่ไม่ดีก็มีข่าวคราวเห็นไหมในพรรคที่ขึ้นมาตอนหลังก็ไม่อยากเอ่ยนามนะว่าอะไรเป็นยังไงเพียงแต่ว่าต้องพิจารณาให้ดีอย่าไปฟังสื่อโซเชียลมากเกินไปหรืออย่าไปตามกระแส นะต้องมองความเป็นจริงของบ้านเมืองได้สำคัญที่สุดคืออย่าพายเรือให้โจรนั่ง อาจารย์อยากให้ข้อคิดกับบรรดาผู้ที่มีอำนาจหรือขึ้นมาเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ย ว่าพวกคุณจะทำอะไรที่ต้องมองถึงประเทศชาติบ้างมองถึงวงชื่อเสียงวงตระกูลในอนาคตอย่ามองเห็นแต่ผลประโยชน์ที่เขาให้ แล้วผลท้ายก็จะเสื่อมแล้วก็จะหมดคุณค่าหมดการยอมรับของสังคมในต่อไปในวงตระกูลของคุณเอง นะครับอยากจะให้ข้อคิดตรงนี้ครับ